อ่ะ นี่อ่ะ อ่ะ ขาวอ่ะขาว แกเห็นแค่เนี้ย ว่าแกเห็นแค่เนี้ยนะ ไหนอาการมันเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไง ฮะแกเห็นแค่เนี้ย อาการมันเป็นยังไง หืม หืม น้ำเดินเลยดิฮะยังไง ฮะ เห็นเนี่ยแค่ติ่งหูข้างซ้ายเนี่ยอะ ยังไงเออท้ายทอยเนี่ยอะเนี่ยอะ เซล <laughs> โอ้ตายแล้ว เออโอ้ยวาสนาไฟดอ อืม หลักหลาเอ้ย อย่าหาเหตุเด้อ นี่ไม่เปิดหน้ามาแบบหืมเป็นลมชักดิ้นชักงอเลยมั้งเนี่ย นี่แค่นี้นะนี่แค่นี้นะ นี่ขนาดแค่นี้นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยทีละกี่โพย
มึงฟังกูด้วย มึงรู้ป่ะ
โอ้ยพวกแกเหมือนเป็นแบบ
ไอ้เหี้ยนั่นตอนเนี้ยมันได้สิทธิพิเศษอะไรบ้างอะกูให้มึงเดา
เขาเรียกว่าอะไรอะ AI เหรอที่แบบ
กูให้มึงเดา
ไอ้เหี้ยตัว S อะนะ
ตรวจจับเสียงอะ
เออมึงเรียกว่าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
พูด
S ตัว S พอ
ฉันพูดถึงเวทไปนิดเดียวอะ
ไอ้เหี้ยตัว S ลงท้ายด้วยตัว A อะใช่ปะ
เออ
แท็กเวทมาไม่หยุด
มึงดูว่ามันได้อะไรบ้าง
ที่กูไปได้ยินนะข่าวล่าสุด
แกเป็นไร AI หรือเปล่าหรืออะไรเขาเรียก
เปลี่ยนเบอร์ให้มันด้วยว่าไง
AI ถูกไหม หืม
เลขสวย
ใช่เหรอโอ้โห
456 ว่าไง มึงว่าเขารักมันขนาดไหนวะ
ก็ กูเกิดมาชาติเนี้ยกูยังไม่มีอะไอ้เลขแบบนั้นอะ
อีเหี้ยกูเล่นเจอกูเขา
อ่ะเข้าใจก็ได้
ไม่มันคือเรื่องสมมุติครับคุณจะพูดอะไรก็ได้ว่ามันคือเรื่องสมมุติไงคุณก็ไม่ผิดอยู่แล้วไง
โอเค อ่ะฮะ
อ่ะสมมุติว่าถ้าคุณแบบรู้จักคนคนหนึ่งมาแบบสักแป๊บหนึ่งแหละเอาแล้วแบบ
อ่าฮะ
เจอกันทุกวันเลย
สักแป๊บหนึ่งนี่คือกี่วันกี่เดือนกี่แป๊บ
ประมาณ5 นาทีครับ
<laughs> โอเคน่าจะ รู้ชื่อหรือยังครับ
ชื่ออะไรล่ะครับ
ชื่อวิเวียนครับแล้วชื่ออะไรอะครับ
ชื่อวัดดงครับ
วัดดงชื่อแปลกๆนะครับวัดดง
ดงหน้า
ออกไปทางเหมือนเกาหลีไหมฮะ
โอปป้าวัดดงอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนไหมฮะเหมือนชื่อเกาหลีไหม
เหมือนคล้ายๆครับ
แต่ไม่ใช่ครับหลวงตาตั้งให้ครับ
สงสัยหลวงตาน่าจะเทสดี
ไปครับเทสรถครับตอนนี้กำลังซ่อมบะอยู่
เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องสมมุติเราจะพูดอะไรก็ได้ถูกไหม
ใช่ครับถ้าสมมติว่าถ้าคุณจะพูดได้สักเรื่องหนึ่งแต่ว่าแบบมันเป็นเรื่องสมมุติอะ
ถ้ามันเป็นเรื่องสมมุติก็อย่าขายยาได้ครับ
อยากรู้ไหมผมอยากพูดว่าอะไร
อยากพูดว่าอะไรครับ
ผมชอบคุณ
อุ๊ย
โอเคครับ มันเป็นเรื่องสมมุติใช่ไหมครับ
อันนี้เรื่องจริงครับ
เศษใจเลือเลือ ได้มาเห็นกับตา จนหัวใจมันเจ็บ น้ำตาตก มันร้องยังไงวะ น้ำตาตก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 เหี้ยเพลงนี้ต้องมาปะ เออ ได้มาเห็นกับตา จนพาใจมันเจ็บ แม่นบ่ หืม พ่อขุนแผนหืม โห ซึ่งก่อนเราไปแท้ๆ
She keeps on looking from left to right. Girl, come a bit closer. Look in my eyes, searching is so wrong. I miss you right. The time to love 'em and leave 'em.
อุ้ยจะเอาไปขิงเขาทำไมเรา
After the song, so
ได้แค่คุยสู้ก่อนเราไม่ได้หรอกเรียวขิงเขาทำไม เดี๋ยวเขาก็ตอกใส่หน้าแกมาหรอกกอดไลน์ยังไม่รู้ตัวอีก แต่ปัจจุบันเขาอยู่กับฉันอย่าเนี่ย
ผมรักเมาอ่ะจะเวลาไปรักใคร สมองสั่งให้ลืมแต่หัวใจแม่งสั่งให้จำว่ะ
<laughs> โหใครหาแท้
ไม่สดอย่าเสี่ยงทางเบี่ยงมันเยอะเว้ย
ไม่ว่าตอนนี้เราดูได้ทุกคลิปละ
เยี่ยไทยสัตว์
โอ้ยเขายังอยู่ในเมืองเราพยายามเลี่ยงแล้วเลี่ยง
น้ำเข้าตายังเจ็บตาแต่น้ำออกตาทำไมมันเจ็บใจวะน้อง
ไม่ดูอ่ะ
ฉันเล่นเธอเป็นที่หนึ่งในใจอ่ะ
ดูไปแล้วดูไปแล้ว
แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันเป็นที่เท่าไหร่ในหัวใจเธอ
หมดแล้วไหมหมดแล้วไหม
โอ้พี่อีกแล้ว
ทำดีเท่าน้ำทะเลยังโดนเท
ดูแดง ไม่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  ไม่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  ไม่มีค่ะไม่มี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 โอซีนะคะ แค่นั้นแหละ ไม่ว่าจะสีไหนอ่ะ แกมีเสื้อบาสสีเทาหรือเปล่า ฮึม พวกแกมีหรือเปล่าเสื้อบาสสีเทาอ่ะ ว้าย อย่านะ อย่านะ กูขิงคืนนะอย่านะ หมดแล้วมะ อย่านะฉันสู้หมดนะ ต่อให้กูจะแพ้ไปแล้วก็ตามอ่ะกูสู้หมดนะดีๆมีสีอะไรอีกจ้าสีเหลืองมีไหมสีชมพู สีดำสีขาวงี้ เออ เอาสิ เอาให้มันครบทุกสีลูกบักละ แล้วเราก็มาจัดกีฬาสีกันน่ะ กีฬาสีอ่ะ กีฬาสียังตาแจ็คอะ เหมาหมดเลยเหรอ
บอกว่าเราสับสนอะไรอยู่หรือเปล่าให้เราไปเคลียร์ตัวเอง สุดท้ายแล้วอ่ะ เราสับสนแต่เธออะสับราง
เอ้า อะไรวะ แล้วเขารู้ว่าสับรางด้วยเหรอ เขาพูดอย่างนี้คือเขารู้ว่า สับรางเหรอ เอ้า เอ้า ได้เหรอ ได้เหรอวะแก อ๋อไม่รู้ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้เขาหมายถึงใคร ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
บอกว่าเราสับสนอะไรอยู่หรือเปล่าให้เราไปเคลียร์ตัวเอง
ไม่รู้แน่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 
ฮัลโหลครับจำได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย ใครอะ อยู่ไหนครับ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 
ไหน
เปิดกล้องด้วย
ลองเปิดกล้องดิมันเปิดได้นี่ที่เนี่ย
เดี๋ยวไปหาเขาเดี๋ยวไปหา คนสวยมาดิทำไงได้อะไม่หาอยู่ละ
ดีครับ
เฮ้ย
สวยไปหมด
ขึ้นมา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 
อุ้ย ขึ้นได้นี่เราแวะมาหาด้วยไม่งั้นน่าจะไม่ได้คุยกันเลย
ใครแน่
กันเลย
คิดถึงเหมือนกันสบายดีใช่ไหม
ไม่ได้เจอกันตั้งกี่เดือน
โอ้ยยังไม่ได้ถามเลยว่าใครแหม
ไม่มีเรื่อง
ไม่เจอกันตั้งนาน
รีบพิมพ์มาเลยนะลูกเขาลูกเขา
สวยขึ้นไหม
สวยเหมือนเดิมอยู่แล้วไม่เคยไม่สวยด้วยเหรอ
หล่อเหมือนเดิมเลย take care เป็นห่วง
เบบีที่ไม่ได้แปลว่าลูกหรือเปล่า
ครับงั้นเดี๋ยวขอตัวไปละ
บ๊ายบายครับเราตัวเองด้วยนะครับ
บ๊ายบายครับเดี๋ยวไว้มาหาใหม่ได้ครับเช่นกันนะครับ
บ๊ายบาย
กอดไหมกอดไหม
เบบีที่แบบบี
นี่ครับ
หลอดมันบังอ่ะ
อุ้ย
อุ๊ย
ได้มาเห็นกับตา
เจอกันนะครับ
บ๊ายบายครับ
จนหัวใจมันเจ็บ
ดูแลตัวเองด้วย โอเคครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ใครบอกว่าเขาไม่เคยกอดใครวะใครบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครบอกว่ากูตีปากแตกเลยนะ อ๋อลูกสาวเหรอลูกสาวลูกสาวแม่ ลูกสาว ลูกสาวไผ่นี่ งามในไผ่นี่ฮะ มันเป็นตาหักแท้ <laughs> ฉันจมเฉยๆลูกนี่คือเหมือนคำสร้อย คำสร้อยพวกแกรู้จักคำสร้อยไหม คำสร้อยอ่ะเดี๋ยวคำพูดติดปากอ่ะฮะคำสร้อยอ่ะ อธิบายพร้อมสังเขปอาการมันเป็นยังไงกับรูปนี้อ่ะแกมองอะไร ส้นตีน ถูกไหมแกมองเท้าเขาปะ ขาวมาก เสียวเสียว กูเกลียดเดี๋ยวกูเกลียดอย่างนี้เลยเสียวเสียวเลยเสียวเสียวเลย เล็บเท้า เล็บเท้าเขามีกี่นิ้ว4 นิ้วกูนับได้4 นิ้ว แต่มีนิ้วเท้า ข้างซ้าย4 นิ้ว พิการ เสียว เออแจ็ค9 นิ้วเออเอาเข้าไปเออเล็บเท้า นิ้วเท้าแจ็ค9 นิ้วเออ เอาเข้าไป
การขึ้น intro ของแจ็คเนี่ยการเปิด stream ของแจ็คเนี่ยเขาจะเข้ามาในเมืองแล้วนะ
เสื้อบาสเขาไม่ได้มีให้กอดเนาะเขามีไว้ดม
เขาจะเข้ามาในเมืองแล้วแล้วเขาก็จะยืนหันหลังให้กับกล้องเว้ย
ว่าไปพี่
แล้วก็เปิดเพลงสักเพลงหนึ่งแต่ช่วง3 นาทีแรกเนี่ยเขาจะไม่พูดอะไรนะเขาจะปล่อยให้แชทไหลไหลไปแล้วเขาจะเอาตัวข้อความอ่ะไอคอมเมนต์อ่ะขึ้นจอเขาจะทำอย่างนั้นก่อน3 นาทีนี่เป็น step แล้วค่อยพูดว่าแบบ สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
อุ้ยพี่เปาจำละเอียดจริงนะเนี่ยพี่
จริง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 
พี่
ก่อนที่มาลง stream เราพอดีนะทุกคนดูแลสุขภาพด้วยครับผมภาพด้วยครับผมแล้วก็พูด
ไม่ได้ไม่เอาอย่าหลอไม่เอา ไม่ฟัง ไม่ฟังครับพูดเสร็จยัง พี่เก็บงานละเอียดเกินพี่
ได้เวลา
พอยัง
สิ่งใดที่พูดไปนะครับมีแต่รอยยิ้มกันส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นส่วนใหญ่แค่ความเป็นจริงนะ
อิ่มหรือยัง
เฮ้
ครับไม่ได้ที่มากครับ
ที่เหลือไปดูกันเอาเองเนาะ
ยพี่เบาอะไรอ่ะเฮ้ย
นะคะ
อะไรครับ
ได้ไหม